ครับประเด็นที่เราเป็นวาระชาติในขณะนี้ขับดันในเรื่องของภายในประเทศเราคือการเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองนะครับซึ่งเชิญชวนประชาชนครับเที่ยวเมืองรองตลอดทั้งปีนี้คาดรายได้จากการท่องเที่ยวเมืองรองจะเติบโตขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.นะครับเผยโครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันช่วง เก้า เดือนแรกนับตั้งแต่มกราคมถึงกันยายนปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จครับเป็นอย่างดีมีการท่องเที่ยวภายในประเทศเพิ่มขึ้นทั้งในเมืองหลักและเมืองรองจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เจ็ดสิบสามจุดสามสอง ล้านคนครั้งนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด ล้านบาทอันนี้เพิ่มไปกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับคาดว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปี หกสอง ครับ
ดังนั้นนะคะเพื่อให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้ดำเนินยุทธศาสตร์ โครงการ สามร้อยหกสิบห้า วันมหัศจรรย์เที่ยวเมืองรอง ดันกระแสท่องเที่ยวเมืองรองตลอดทั้งปีนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ เที่ยวเมืองรองมิรู้ลืม กระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเดินทางท่องเที่ยวตามรอยสถานที่ต่างๆในเมืองไทย โดยจะเน้นแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ซึ่งสะท้อนเอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของเมืองรองแต่ละภูมิภาคทั่วทั้งประเทศไทย มาเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีคือ สามร้อยหกสิบห้า ถึง สามร้อยหกสิบหก วัน คาดว่าในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้จากการท่องเที่ยวเมืองรองจะเติบโตขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนั่นก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนท่องเที่ยว ส่งผลให้เศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ